ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่พบกับบิมเองก็แนะนำตัวกันก่อนก็นางสาวสุรสวดีนิยมรักษ์นะคะม.6/2 เลขที่ 22 วันนี้เราก็มาอยู่ในเรื่องแคลคูลัสเบื้องต้นนะคะวันนี้เรายกตัวอย่างมา 3 หัวข้อ เอ้ย 3 ตัวอย่างพูดผิดก็พูดใหม่ได้เหมือนกัน ตัวอย่างแรก กฎของโลปิตาล กฎของโลปิตาลเป็นยังไงนะ อ๋อ ครั้งแรกเราก็ต้องทำให้อยู่ในรูปแบบ0ส่วน0กันก่อนครั้งที่2แยกตัวประกอบ ครั้งที่3 conjugate ไปเลย ไปดูข้อแรกกัน ข้อแรกลิมิต x เข้าหา 2 นะฮะ x กำลัง3ลบ 4x กำลัง2บวก8 2x กำลัง2ลบ 2x ลบ4เท่ากับ เราก็มา diff กันดีกว่า x กำลัง3 diff ได้ 3x กำลัง2ลบ 4x กำลัง2 diff ได้ลบ 8x ส่วน 2x กำลัง2 diff ได้ 4x ลบ 2x diff ได้ลบ2เท่ากับ เราก็เอาที่เรา diff ได้นะฮะ เอา 2 มาแทน x ก็คือ 3 วงเล็บ 2 ยกกำลัง2ลบ8วงเล็บ2ส่วนด้วย4วงเล็บ2ลบ2ก็ได้เท่ากับ2กำลัง2ก็เท่ากับ4ก็เป็น3คูณ4เท่ากับ12ลบ8คูณ2เท่ากับ16ก็เป็น12ลบ6ก็เท่ากับลบ4นะคะ แล้วก็4กำลัง2เอ้ยไม่ใช่4คูณ2ก็เท่ากับ8 8ไปลบกับ2ก็เท่ากับ6เราจะทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะก็จะได้ลบ2ส่วน3ง่ายๆเลยใช่ไหมล่ะ ไปดูข้อต่อไปกัน ข้อต่อไปเราจะเอาเป็นยกตัวอย่างของเรื่องอนุพันธ์ของฟังก์ชันแผงหรือปริยายกันข้อนั้น ตัวอย่างที่2ลบ x กำลัง4บวก 2x y กำลัง2ลบ y กำลัง3ลบ15เท่ากับ0แล้วก็มา diff กันเลยลบ 4x กำลัง3 diff มาจากลบ x กำลัง4บวกด้วย2อันนี้เราก็จะเป็นการหน้าหลังทั้งหมด diff ก็จะเป็นหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะคะก็เป็น2วงเล็บ x คูณ 2y คูณ y time บวก y กำลัง2คูณ1วงเล็บปิดลบ 3y กำลัง2 y time เท่ากับ0ต่อไปเราก็จะเป็นการคูณเข้าในวงเล็บกันก่อนก็จะเป็น ก็จะจัดในวงเล็บก่อนก็คือ x กำลัง x คูณ 2y ก็เท่ากับ 2xy แล้วไปคูณกับ y time ก็เป็น 2xy คูณ y time นะคะ แล้วก็เราจะเอา 2 เข้าไปคูณก็จะเป็น 4xy คูณ y time แล้วก็ ต่อไปเป็น y กำลัง2คูณ1ก็จะได้ y กำลัง2เราจะเอา 2 เข้าไปคูณก็จะได้เป็น 2 y กำลัง2ต่อไป เราก็ยกลบ 3y กำลัง2ส่วน y คูณ y time เท่ากับ 0 ต่อไปเรามาอยู่ถึงขั้นการย้ายค่านะคะ เราจะลบ 4x กำลัง3ย้ายไปเป็น 4x กำลัง3นะคะ แล้วก็ต่อไปบวก 2y กำลัง2เราจะย้ายไปเป็นลบ 2y กำลัง2แล้ว 4xy ลบ 3y กำลัง2เราจะเอาใส่วงเล็บ แล้วก็ดึง y time ออกมา แล้วบรรทัดต่อไปนะคะ ก็บรรทัดสุดท้ายแล้วก็จะเป็น y time เท่ากับ เราจะเอา 4x กำลัง3ลบ 2y กำลัง2ใส่ไว้ที่เดิมแล้วเราก็จะดึงวงเล็บลงมานะคะ ก็จะเป็น 4xy ลบ 3y กำลัง2ง่ายเลย <laughs> ข้อต่อไปกันนะคะ โอเค ต่อไปมาข้อ 3 กันเลยดีกว่า x กำลัง2บวก 4xy บวก y กำลัง2เท่ากับ0 x กำลัง2ดิฟได้ 2x แล้วเราก็จะบวกลงมา แล้วก็ 4 เราจะเอาวางไว้ก่อน แล้วก็จะเป็นหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้าก็จะได้ x คูณ 1 คูณ y time บวก y คูณ 1 แล้วเราก็เอาคูณเข้า เราก็จะได้ 4x y time บวก y เว้ย บวก 4y แล้วก็ y กำลังสองก็จะดิฟได้ 2y เราอย่าลืมใส่ y time ด้วย แล้วก็เท่ากับ 0 ห้ามลืมเด็ดขาด ต่อไป สิ่งที่เราได้มาก็จะเป็น 2x บวก 4x y time บวก 4y บวก 2y y time เท่ากับ 0 เราก็จะย้ายข้าง 2x ไปเป็นลบ 2x แล้วก็บวก 4y ไปเป็นลบ 4y แล้วก็เราจะเก็บ 4x y ไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็น 2y ไว้เหมือนเดิม โดยเราที่จะดึง y time ออกมา แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการย้ายข้างอีกรอบหนึ่งก็คือ เราจะเอาในวงเล็บลงมาข้างล่าง ก็จะเป็นลบ 2x ลบ 4y ส่วนด้วย 4 x y บวก 2y แล้วก็จะทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ก็จะได้เป็นลบ x บวก 2y ส่วนด้วย 2x y บวก y แค่นี้ก็ได้คำตอบแล้วจบสิ้นนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย
เพราะว่าฉันและเธอเราเกิดมาคู่กัน